สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรีวันนี้เราจะมาให้ทุกคนทายว่าบ้านใกล้หาดบางแสน ราคาเท่าไหร่ไปดูกัน กับพรีเมียมทาวน์โฮม2ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ กับพื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร มีห้องนอนชั้นล่างรองรับผู้สูงอายุ ส่วนกลางครบคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ co-working space และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ กับทำเลที่ดีขนาดนี้ไปดูกันดีกว่าว่าชาวบางแสนจะทายราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวจะถามว่าบ้านกับคอนโด ชอบบ้านหรือคอนโดครับ
บ้านครับบ้านมีพื้นที่แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้
อืม ก็คือ
มีที่จอดรถส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นส่วนตัวยังไง
อืม
ปล่อยเช่าได้ ขายง่าย
บ้านในฝันคิดว่าอยากได้บ้านประมาณไหนครับ ที่อยากได้
สไตล์มินิมอลครับ
สไตล์มินิมอล
หน้าบ้านโล่งๆประมาณนี้มีสวนแบบจอดรถกว้างๆ
อืม อืม
จริงๆก็อยากได้บ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างครับ
อ่า
เพราะว่าที่บ้านมีคุณยายครับ
คิดว่าบ้านมิราเคิลตัวเนี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ2.8 ล้าน 2.9 ล้าน
2
สัก3.5 ล้านถึงไหมครับ
6 ล้าน
6 ล้าน
6 ล้าน
ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ กับโปรโมชั่นที่ให้ครบทุกอย่างมาแล้ว ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 24 เดือน ฟรีมิเตอร์น้ำไฟ ฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำ และฟรีแอร์ทุกห้องนอน พร้อมแล้ว หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แล้วคุณล่ะ คิดว่าบ้านแบบนี้ราคาเท่าไหร่